อ้าย
มันงับเขาเนี่ยเขารักพี่เมื่อกี้เนี่ยนะ
เอาดิเฮ้ยมา
เอา
เขาจะมากันกัน
หนี
โอ้ย
<laughs>
เมื่อไหร่มันจะหลับวะ
เดี๋ยวมันเหนื่อยอะ
รำคาญมาแล้วเนี่ย
มันนอนวันนี้จะหลับหรือเปล่า มันนอนทั้งวันเลยเนี่ย
มันชอบกระโดดกัดไม่ได้แอมจะให้มันกัดอย่างนี้
นะ
เฮ้ยเรารู้อยู่
ไม่ได้ลูกห้ามให้มันกัดอย่างนี้ มันเกินตัว
ต้องสอนตั้งแต่เด็กๆเว้ยกัดแล้วพี่แอม
ไม่ทำหมดละ
โอ้ย อะไรก็กัดนี่ก่อนหน้าระวังหน้านะ
หน้ามึงแพงเลยนะก่อน
ทำนะ
อายุแล้ว
มันโมโหไง มันกัดไอ้ก่อนไม่ได้กัดผ้าแม่งเลย
ไม่ทันแหละ
หนูต้องซื้อที่ตะที่ที่วางกล้องถ่ายแล้วมั้งเนี่ย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยนั่นไปกวนเขาอีกแล้วน่ะ ไปหาที่นอนเชื่อปะ
อืม ไปฉี่เหรอหรือไง ไอ้ปังมันชอบไอ้นั่นนะเว้ย ชอบยั่ว
ปังเขากัดแรงลูก
อื้อหือไอ้ดื้อแกะให้ได้เขาได้เขากัด
มันดิ้นดูมันดิ้นดูมันดิ้น
ต้องของกดนักเลงเหรอ
ปล่อยน้องลูกปล่อยน้อง
เอ้ยมา
<laughs> ทำไมก็ไปหาไอ้ปัง
หลายคนคงจะทราบกัน
เอาอีกแล้ว
ว่าเส้นโค้งซ้ายรูปตัวดีที่อยู่หน้ากรอบเขตโทษนั้นชี้ไว้ทำไม แต่หลายคนก็ยังเข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นเส้นตกแต่ง
เดี๋ยวมันตกใจนุ่นไอ้ปังขี้ตกใจ
หลอกขี้ตกใจจะหาเขาเนี่ยนะ
ไอ้ปังขี้ตกใจจริงนุ่น
นิวก่อนยกมา
กูจะให้มันกัด
ก่อนยกมา
แล้วมันวิ่งไปหาเขาทำไมน่ะ
ไม่ว่า
ไอ้ปังอะเนี่ย
ยกยกวิ่งมาหาเขา
ไป เขา
ต้องเลแสก
เดี๋ยวพาไอ้ตัวไอ้บังเข้าคงก่อน
กรอบเต็มแผ่นเต็มปากเต็มคำ เปิดโหมดพักเปิดเลส
ไปแล้ว
เอาอีกละ
ไป
เอาอีกแล้วอย่านี่
โอ้ยไอ้เหี้ย
เป็นเด็กผู้หญิงที่แม่ง
เข้าบ้านเลย
แก่นเซียวใช่ไหมเลย
พักอยู่ต้องเลแสกกรอบเต็มแผ่นเต็มปากเต็มคำ
เข้าบ้านเข้าบ้าน เอาเข้าบ้านดิเอาเข้าบ้านเอาเข้าบ้าน
ไม่ว่า
ของกูเรียบร้อย
พักอยู่ต้องเลแสกกรอบเต็มแผ่นเต็มปากเต็มคำ
อยู่ที่ไหน
ออกไม่ได้
วินนี่วินนี่เขาเดินไปด้วยกันเห็นปะเขาจับมือกันออกไปแล้วนะ
อ้าวหาย
ร้อนยาที่ลูก
เออ
ไม่ว่า พักอยู่ต้องเลแสก
เอาแล้วเอาแล้วตุบตับมันอยู่แถวนี้
เต็มคำ
นี่ไง
เฮ้ยนี่นี่เขาเดินไปด้วยกันเห็นปะเขาจับมือกันออกไปแล้วนะ
โอ้ยอยู่นี่
ไม่ว่า พักอยู่ต้องเลแสกกรอบเต็มแผ่นเต็มปาก
ไหนก่อนลองปล่อยมันดิ ว่ามัน ถ้ามันอยู่คนเดียวมันจะ <laughs> มันจะสงบจิตสงบใจได้ไหม
เฮ้ยนี่นี่เขาเดินไปด้วยกันเห็นปะเขาจับมือกันออกไปแล้วนะ
มันเหมือนมันนอนอิ่มแล้วล่ะทั้งวัน
ไม่ว่า พักอยู่ต้องเลแสกกรอบเต็มแผ่น
มันกินอะไรไหมเนี่ย ไม่กินอะไรไหม
ได้กินตดไอ้ก่อนไอ้ตอนชอบตด
เต็มปาก
เฮ้ยนี่นี่เขาเดินไปด้วยกันเห็นปะเขาจับมือกันออกไปแล้วนะ
นั่นนั่น
บอสอย่าดันน้องเจ็บ
ไม่ว่า
ฮ่าฮ่าฮ่าเอาอีกไม่เลย
พักอยู่ ต้องเลแสกกรอบเต็มแผ่นเต็ม
เหนื่อยแล้ว
เพื่อนกับ
ปากเต็มคำ
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเชื่อ
เพื่อนกับเพื่อนกลับบ้านแล้ว
มันก็ไปอีกอะ
เหนื่อยแล้วบอย
เฮ้ยนี่นี่เขาเดินไปด้วย
ไอ้บังอ่ะบังเข้าไปแล้ว
อ๋อเข้ามาแล้ว
กันเห็นปะ เขาจับมือกันออกไปแล้วนะ
ก่อนปิดประตูดิ
แล้ว
ปิดดิดิ ยังไม่ได้ปิดเลย
ไม่ว่า
ปิดแล้ว
ปิดประตูก่อน
พักอยู่ต้องเล
ปิดแล้ว
อ๋อ
แสกกรอบเต็มแผ่นเต็ม
มันเข้าไปได้ไง
พวกเราเข้า
ปากเต็มคำ
โลเข้าเหรอ
เฮ้ยนี่นี่เขาเดินไปด้วยกันเห็นปะ
นะครับ อืม
เขาจับมือกันออกไปแล้วนะ
ไหนหันหน้าไม่ชัดเลย
ไม่ว่า
ดูไปหนึ่งไปหนึ่ง
เออก่อน
แป๊บนึงนะ
พักอยู่ ต้องเลแสกกรอบเต็มแผ่นเต็มปาก
มันเคยตดบ้างไหมพี่แอม
เฮ้ยนี่นี่
มันชอบมาห่าวตรงหน้าข้างหน้า
มือกันออกไปแล้วนะ
วะ
ไม่ว่า
คืออะไรอ่ะหูฟัง
พักอยู่ ต้องเลแสกกรอบเต็มแผ่นเต็มปากเต็มคำ
ใช่
เฮ้ยนี่นี่เขาเดินไปด้วยกันเห็นปะเขาจับมือกันออกไปแล้วนะ
ไม่ว่า
One percent.
นี่คือเครื่องบินชนิดต่างๆ ที่มักจะถูกนำมาใช้ในการดับไฟป่า อันแรกคือเฮลิคอปเตอร์
มัน
ที่จะติดตั้งถังเก็บน้ำพลาสติกขนาดใหญ่ที่เรียกว่า
มันเพื่ออะไรอ่ะ
Bambi Bucket โดยจะมีสายเคเบิลยาวให้ลงมาจากตัวเฮลิคอปเตอร์ โดยเจ้าหน้าที่จะไปเติมน้ำด้วยการหย่อนถังไปตักน้ำตามสระหรือแหล่งน้ำใกล้ๆ อย่างที่สองคือเครื่องบิน Super Scooper เป็นเครื่องบินสะเทือนน้ำสะเทือนบก สามารถบินด้วยการลดระดับความสูงจนเกือบจะแตะผิวน้ำและตักเอาน้ำจากแหล่งน้ำได้โดยตรง จากนั้นก็จะบินกลับไปทิ้งน้ำดับไฟได้เลย อันต่อมาคือเครื่องบินที่ถูกดัดแปลง เช่นเครื่องบินโบอิงหรือเครื่องบินขนส่งทางทหาร ที่สามารถบรรจุน้ำได้จำนวนมาก โดยบรรจุสารสีชมพูที่เรียกว่าสารห่วงไฟ
เยี่ยมเก่งมาก
ทำไม
เป็นสารเคมีที่ช่วยลดความรุนแรงของไฟ
มันฉี่แล้ว
กินข้างนอก